ถ้า18ก็ 18,000 18,000 1,000ขายได้ 18,000
18,000 19,000ก็แล้วแต่ แปด ใช่
บางอันก็1,000ขายได้20,000กว่า
ใช่ข้อดีนะไม่ได้อวยนะนี่ไม่ได้อวยนะก็คือถามคำไหนตอบทุกคำถาม
อ่า ช่วย ตอบตลอด
4 ทุ่มก็ตอบ
เราเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เรียนตั้งแต่ปี63ปลายปีค่ะ
เรียนตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วแล้วก็ลืม
อืมเป็นไงครับ
มัวแต่ไปสู้อยู่แล้วนึกได้ก็เลยมาทวน
อ๋อ
แล้วก็คือข้อดีนะไม่ได้อวยนะนี่ไม่ได้อวยนะก็คือถามคำไหนตอบทุกคำถาม
อ่า ช่วย ตอบตลอด
4 ทุ่มก็ตอบ
อืม
ถ้าใครแบบว่าอยากรู้เรื่องพวกนี้นะนี่คือเล่มที่สามแล้ว
เล่มที่สามแล้ว
เล่มที่สามแล้วแต่ว่ายังไม่กระจ่างต้องมาเจอต้องมาถามต้องมาจี้เพราะว่าเรียน30คนเกรงใจเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเสียเปล่า
อืม อ่าเรียนตั้งแต่2-3 ปีแล้วตั้งแต่ยุค sale page อะ
ใช่
ยุค sale page ตอนนี้มา TikTok Shop นี่โอ้โหขายเป็นยอดเป็นล้านแล้วเนี่ย
ใช่ อ่า
เออขายจนแบบโอ้โหขายดิบขายดีแล้วมาตอนนี้มายิง
ใช่เพราะว่า
ad ต่อ
AM เขาบอกว่าถ้าเราเรียนยิง ad ได้ถึงเป้าเราจะได้ลด
ได้ลดเปอร์เซ็นต์ อ่า
4%ดังนั้นเราอยากได้4%เราต้องมาเพิ่ม
อืม
skill คะ
อืมนี่ยิง ad ครั้ง่แรกก็28
28
28 ROAS 18ก็คือ ROAS ก็คือใช้เงินโฆษณา1,000 บาทเนี่ยถ้า18ก็ 18,000 18,000 1,000ขายได้ 18,000
18,000 19,000ก็แล้วแต่ แปด ใช่
บางอันก็1,000ขายได้20,000กว่า
ใช่ก็ลองดู
ขายเก่งเนาะ
ถ้าใครแบบว่าอยากท้าเรื่องยิง ad
ไม่
พูดจริงพูดจริงอ่ะไม่อวยแล้วพูดจริงครับนี่ครั
ขอบคุณมากเลยครับ คร บขอบัคุณครับ
บ ครับ